ปัญหาของหมอกับพยาบาลที่ทำงานหนักตกเบิกอยู่เวรกันเป็นร้อยชั่วโมง มันไม่ใช่เรื่องแปลกครับ มันเกิดขึ้นมานานเป็นสิบสิบปีแล้ว แล้ววันนี้ผมจะบอกทางแก้ง่ายๆทำได้ง่ายๆเลย มาลองฟังกันครับ หมอทั้งหมดในไทยมีประมาณ สามหมื่น คนนะครับ แล้วก็พยาบาลทั้งหมดในไทยเนี่ยมีประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น คนนะครับ ผมเอาตีเป็นว่ารวมกันเลยแล้วกัน รวมกันก็อยู่ประมาณ สองแสนสองหมื่น คน ตัวเลขกลมๆนะ อันนี้โดยคร่าวๆ วิธีทำนะครับ เอาง่ายๆเลย เอาที่คุณวิโรจน์อะไปจัดการส่วยรถบรรทุกอะที่เขาจ่ายส่วยอยู่คันละ สองหมื่นเจ็ดพัน บาท ต่อเดือนนะฮะ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อเดือน รถบรรทุกในประเทศไทยมีประมาณล้านกว่าคัน เราตีกลมๆล้านคัน นั่นเท่ากับว่ามันมีเงินจากส่วยรถบรรทุกเนี่ย สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านต่อเดือน หรือประมาณ สามแสนล้านต่อปี โดยประมาณนะครับ ประมาณ สามแสนล้านต่อปี คิดง่ายๆครับ เมื่อกี้หมอพยาบาลรวมกันมีเท่าไหร่นะ สองแสนสอง ใช่ไหม นั่นเท่ากับว่า ถ้าเราเอาส่วยรถบรรทุกเนี่ย จากที่เคยจ่ายให้ใครก็ไม่รู้อะ มาขึ้นบนดินซะ เอามาให้รัฐ แล้วเราก็เอารัฐเอาเงินตรงเนี้ย ไปจ่ายให้หมอกับพยาบาล นั่นเท่ากับว่าอะไร เท่ากับว่าหมอกับพยาบาลเนี่ยจะได้เงินคนละนะครับ เพิ่มขึ้นคนละ หนึ่งแสน บาท หารเท่าอะไรนะ คนละแสนกว่าบาทต่อเดือน ยอมทำหรือยัง ดูมีกำลังใจขึ้นไหม ไม่ตกเบิกด้วย เออ เพราะถ้าเกิดตกเบิกนี่มันเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวรถจะวิ่งไม่ได้เอา เป็นไง แก้ง่ายไหม งบประมาณไม่เพิ่ม รัฐไม่ต้องออกตังค์สักบาท แค่กำชับกำกับกฎหมายดูแลให้มันครอบคลุมทั่วถึงและเป็นธรรม เจ๋งมาก นี่แค่ส่วยรถบรรทุกนะ ลองดูส่วนอื่น รับรองว่าไม่ใช่แค่บุคลากร การแพทย์ที่จะได้รับเงินเพิ่มขึ้น แต่ยังเพิ่ม เพิ่มนะครับ เพิ่มปริมาณบุคลากรทางการแพทย์ได้มากขึ้นอีกด้วย ลองเอาไปทำดูง่ายๆ เหมือนอย่างที่คุณวิโรจน์บอก แล้วลองดูครับ